ทำที่อะไรลูก
Ja.
วันนี้ได้เจอน้องนิดหน่อย เด็ก ดีใจกว่าจะได้เจอน้า
Ja, the cemetery, the graveyard. Där är alla som dör här på kyrkan.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปไหนมาลูกวันนี้ Var har du varit idag då?
Idag har vi varit på Willys
อืม
och vi var på Lidl.
อืม
Vi gick på affär.
อ๋อ เราไปสองร้านค่ะ สวัสดีนะคะ ไปซื้อกระดาษห้องน้ำสามแพ็ค เดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างเลย อันนี้ไปร้านลีเดนนะคะ โอ้ย เลย lägger den här วางไว้ตรงนี้เลย
Ja.
โอ้ย
Oh.
เอาได้
Ja.
Så så
Mm.
Jag ställer upp det här, Nina. Vi ser. Så
Hello.
แล้วก็ ซื้อพิซซ่า
Peter.
ในนี้ก็จะมีพิซซ่า3แพ็คค่ะ
Blip, blip,
พิซซ่าซาลามี่ให้เด็กๆนะคะ
blip, blip.
แล้วก็สวินตุ
<laughs>
นี่เป็นที่แนวคัดหมอครับซ้ำเนาะค่ะ
Svinn.
ได้จะไปคัดต่อเลยไปคัดอันนั้นนี่
Blip.
แล้วก็กล้วย
Banana. Blip,
banana
blip, blip, blip.
แล้วก็ มันก็
Kläder. Delicious me.
ซื้อหมูมาก้อนหนึ่ง นี้669กรัมค่ะ ซื้อหมูมาก้อนหนึ่งนะคะ
Byxor.
แล้วก็ซื้อเสื้อให้ลีน่าค่ะเป็นเสื้อกันฝนแล้วก็จะเป็นแบบกันหนาวใดน้ำนิดหน่อยเนาะค่ะ
Tack.
อันนี้
Där, hjälp.
Vi öppnar den där sen då. อันนี้เป็นหนึ่งร้าน อันนี้เป็นร้านลีเดนส่วนนี้ก็เป็นร้านวิลลิส นี่ก็คนละร้านวิลลิสก็ไปซื้อนม
En ny hamburgerdressing.
แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ dressing
Och
ลิตรครึ่งกับลิตรครึ่ง
en Bregott.
แล้วก็ Bregott
Och kycklinglever.
เนย แล้วก็ตับไก่ Och så kycklinglever. Sen har vi ris, เรามีข้าว ด้วย
Och en sista burgare.
แล้วก็เบิร์กู Så nu kan vi ta med den här. แล้วก็เบิร์กูด้วย แม่บอกว่าอยากกินเบิร์กูกับข้าวด้วย
Jag kommer äta den.
ตับไก่ เนย แฮมเบอร์เกอร์ dressing แล้วก็นมค่ะ นี่ไปร้านวิลลิส นี่ไปร้านลีเดน
Ja.
อ่ะส่วนนี้ลีน่าได้แจ็คเก็ต
For me.
ของเมนวินมีแล้ว ลีน่าก็มีอยู่แต่มันแหกคับเนาะค่ะ
Oj.
ส่วนกางเกงมีอยู่อ่ะ Ska vi pröva?
Aha.
Det är bara regnjacka och lite fodratข้างในก็จะเป็นแบบ fodrat นะคะ นี่ Varsågod. กันหนาวด้วย Så
Ja.
om du ställer upp. Det blir som regnrock nästan. ใส่อยู่ร้านนี้จะตัวหน่อยจักหน่อยพี่น้อง ก็เลยเลือกเป็นใส่ใหญ่ไปเลยอ่ะอันนี้6 ถึง 8ขวบ นี่ลีน่าแค่5ขวบเองพี่น้อง มันบ่มีใหญ่กว่านี้แล้ว Den
Ja.
Där. Så har du som en regnkappa nästan. Så. Och byxor kan du ha i samma.
Nej.
En fin då.
Ja.
ว่าจะเอาสีเขียว สีเขียวมันก็เป็นสีเขียวล้วนเลยว่าเออเดี๋ยวลูกก็จะบ่ชอบอีกอันนี้มีไล่การ์ตูนเป็นไล่จักรยาน Titta, det finns sparkcykeln och cykeln och skate också. Den.
Mm.
Mm.
Ja.
Blir det där bra?
Ja.
Mm. Är du nöjd?
Och min favorit är sparkcykel.
Mm. Ja.
Och min favorit balanscykel.
Vill du pröva med mig?
Ja.
Jag säger här som nästan. <laughs>
Han gillar det.
Ja, men Ringo säger där då. Ja, du kan också ha den.
Det är mysigt.
Det är mysigt.
Det är för stor för mig.
Så. Det är mysigt.
Ja.
Ja, men det är bra. Bra. Så. อันนี้150โครนค่ะพี่น้อง150
Tänk vad jag är.
ผ้ามันก็จะหนาอยู่เด้
Wow. Vänta. This is for me. Och det är för mig.
ร้านที่ร้านเยอรมันพี่น้อง Så, då har du en ny regnjacka där. Fast det är med fodra. Det blir som höstjacka på den där också kan man använda som. Det är som fleece inne. โอเคค่ะพี่น้องส่วนแม่ใต้ก็ไปซื้อของกับน้องพอดีน้องเขามาแวะเพื่อนเขาอยู่เมืองแม่ใต้เนาะค่ะว่าที่นี่เขาก็จะไปหาเพื่อนเขาวันหยุดมื้อเดียวของเขาล่ะค่ะ แต่เขาบ่ได้มากินข้าวนำแต่ได้เจอกันนิดเดียวก็ยังโอเคว่าเอื้อยเจ้าสิซื้อของบ่เดี๋ยวข่อยไปส่งอันยามเจ้าไปซื้อของแล้วก็มาส่งบ้านเพราะว่าข่อยสิไปบ้านเพื่อนข่อยว่าซั่นโอเคโอเคได้อยู่วางสิเออดีแล้วเอื้อยสิไปแบกนะก็วางสิเนาะว่าเอออยากเจอร้านนำว่าซั่นโอเคแล้วหลังจากนั้นก็พากันกลับบ้านก็จะอยู่นำลูกนี่ล่ะค่ะแม่นำ Vad roligt då, nu ska vi gå nu då. ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
Ja, hejdå.
บ๊ายบาย ค่ะ
Bye bye.